เห็นเงินเดือนเจ้าของ กับเห็นเงินเดือนคนอื่น มันคือต่างกันหลายแท้มันคือเป็นตะเหลียใจแท้พี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนเขาเจ้าได้สี่ล้านห้าล้าน ของเจ้าของกินแตะล้านแปดล้านเก้าอยู่นี่ เข้ามาปีที่สิบแล้วก็ยังล้านเก้าคือเก่าอยู่ อันนี้เงินเดือนสอง เงินเดือนสองเฮ็ดงานสิบเก้ามื้อก็ได้นี่ล้านเก้า หนึ่งล้านเก้าแสนวอนกลับหลัง คิดเป็นเงินไทยเฮาก็สิเท่าไหร่ล่ะประมาณห้าหมื่นได้บ่ เหรียญเงินเท่าไหร่บ่เดี๋ยวนี้บ่ได้เบิ่งจักเที่ย ประมาณห้าหมื่นบาทบ่ ล้านเก้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนองวรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ว่าสิไปตลาดละได้เงินออกแล้วก็สิไปหาซื้อแนวมาเฮ็ดกินจักบาทก่อน ค่าแรงแต่ละคนนี่ก็ดวงไผดวงมันคือเว้าไปนั่นล่ะสุดแท้แต่วาสนา จังน้องคนนี้เพิ่นทักมาหาผมเพิ่นมาคอมเมนต์ผมนะ ได้เงินห้าล้านหกแสนวอนพี่น้อง นี่เราเพิ่นเขียนมานี่คุณเซียนเบียกผ้ารวยนี่ผมแห้งห้าล้านหกพุ่นอ้ายอะไรรถยนต์ทรมานเจ้าของคักนอนหน่อยโอบังคับเที่ยงคืนทุกมือนี่ นะครับ ผู้เพิ่นได้หลายก็ได้หลายคักได้หลายเนี่ยนะครับ แต่ว่าได้หลายกับเมื่อยหลายอ้ายว่าสั่นทรมาน พักผ่อนหน่อยเอาซัวสิได้นอนหาทุ่มหกทุ่ม ซัวสิมานอนอีก ก็ว่ากันไปนะครับ หลายคนก็มาแล้วบ่มีโอก็อยากเฮ็ดโอ แต่ว่าบางคนมาแล้วโอหลายก็เมื่อย ได้เงินหลายแต่ก็เมื่อยพักผ่อนหน่อยคือเพิ่นว่า ผู้บ่มีโอก็อยากย้ายหางานจังซี่ ผู้ละคนก็ว่าคันผมว่าได้เดือนนึงเป็นแสนกว่านี่ แต่ว่ามันเมื่อยเพิ่นก็ว่าโอ๊ยบ่เอาปานนั้นก็ได้ดอกเอาซ้ำพ่อกำลังเฮาเฮ็ดได้ผมอยากเฮ็ดแค่กำลังเฮาทำได้สองล้านสามล้านกว่าผมก็อยู่ได้ เฮาเลือกได้บ่ล่ะตั้งแต่อยู่บ้าน เฮารู้ว่าว่าค่าแรงเฮาสิได้ มาฮอดแล้วแม่นอยู่ที่ใบสัญญาจ้างเฮาอาจจะสองล้านเท่านั้นเท่านี้ มาฮอดมีโอทำบ่ล่ะ เออเฮาสิรู้บ่ล่ะว่าเฮามีโอน้อยโอหลายมาเจอโอหลายก็เมื่อยล้าอีกเจองานหนักเข้าไปอีก จังซี่ นะครับพี่น้องแต่ว่าของผมก็นี่ละได้ซ้ำนี้อีหลี เข้าปีที่สิบแล้วนี่บัดที่นี่หักหลายพร้อมได้บัดนี้ หักอันเนี้ยมันหักหลายคือหักหยังบัดนี้หักเงินประกันพ่อห้อมประกันสุขภาพ หักเป็นแสนเดือนนี่แสนวอนก็เกือบ สามพัน บาท ทุกทุกปีที่มามีแต่แต่ อ่า หกหมื่นวอน เจ็ดหมื่นวอน เขาหักนะ ประกันสุขภาพ แต่ตกมาเดือนนี้ซัดไปเลยแสนวอนบัดนี้แต่ว่าเงินที่จะได้ขึ้นเงินกุกมินนี่ เงินกุกมินย้อนกึมนี่ หักเท่าไหร่หกหมื่นเดือนนี้แห้งขี้ไล่ครับโอ้ยตายตายตายแค่นี้ว่าสะดอก เอา ก็ตามนั่นล่ะพี่น้องแล้วแต่วาสนาไผวาสนามันแต่ว่าผมก็ ผมมันอยู่โดนแล้วผมก็อยู่ได้แล้วบริษัทเพิ่นกับคือว่าล่ะจักมือใด ก็อยู่น้ำเพิ่นไปผู้ใดมาแล้วได้เงินดีได้โอดีก็ดีใจน้ำพี่น้องเด้อครับเด้อสำหรับผมก็ตามนี่แหละบ่ว่าผู้ใดบ่ได้ อิจฉาผู้ใดบ่ได้ไป อีหยังกับผู้ใดนะครับดวงไผดวงมันนะครับนี่ ยามมื้อแลงนี่นี่ คลองน้ำตะกี้ผมมาปลูกของกินอยู่นี่ ผมมากับหมู่พี่น้องคนไทยที่มีแคมป์เดียวกันมาปลูกของอยู่นี่เต็มเบิดนี่ผักกาดผัก อีหยังเนี่ยผักผักสลอกสลัดบักเขียบักบวบบักอื้อ บักพริกบักเขียเทศ ผักสลัดนี่ปลูกไว้หลายๆปลูกไว้นี่เต็มเบิดนี่พ่อผู้ใดก็เอื้อนมาเอาเบิด ผู้ใดกายไปกายมาน้ำทางเอื้อนมาเอาเบิดขายว่าเป็นบักเขียเปาะมื้อนี่สามมื้อเก็บได้เท่าละห้ากิโลมีแต่หน่วยไงบักบวบว่าซั่นย่อยยับย่างใส่ท้ายรถจักรยานไปหาแจกคนไทยแถวนี้นี่ ปฏินี่สิไปช่องน้ำพี่น้องก็เว้นสิตกดินแล้วไปหาซื้อของจักหน่อย ไปซื้อเนี่ยมาเฮ็ดบัวลอยไข่หวานจักหน่อยกันพี่น้อง เอาแค่นี้ล่ะนี่คืออ่าเรื่องเล่า กับเกี่ยวกับค่าแรงในเกาหลี มาแล้วมันได้บ่คือกันดอกพี่น้องตั้งแต่โรงงานเดียวกันยังได้บ่คือกันครับเขียนของเพิ่นก็สะอ่อนอยู่ แต่ว่าเฮามันดวงเฮามาแค่นี้ วาสนาเฮามีซ้ำนี้เนาะครับเนาะฝากไว้แค่นี้ครับถ้าว่าเป็นประโยชน์แชร์ได้ครับสวัสดีครับ